เรื่องการเมืองไว้ก่อนค่ะ แล้วมาคุยถึงยุคสมัยที่ใครๆก็รักสุขภาพ เทรนด์นี้อยู่ที่การออกกำลังกาย และต้องเลือกที่จะบริโภคด้วยค่ะ ซึ่งไม่เพียงแค่นักการตลาดที่เปลี่ยนวิถีธุรกิจ แต่ยังหมายถึงเกษตรที่ต้องเปลี่ยนแปลงตอบสนองผู้บริโภคไปด้วย เกษตรอินทรีย์โจทย์นี้ก็ตอบสนองทั้งผู้บริโภคและผู้ผลิต ซึ่งวันนี้เราจะไปรู้จักไร่นาที่สวยที่สุดแห่งหนึ่ง กับช่วงท้องถิ่นควรรู้ โดยคุณยานีไหว้ครูค่ะ
ก็ดอกไม้ที่ปลูกบนคันนาเนี่ยจริงๆแล้วตอนแรกเลยไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดว่ามันจะมีประโยชน์อะไรกับในเรื่องนาของเราเลยคือตอนแรกที่ปลูกคือตั้งใจว่า ถ้าเป็นพื้นดินโล่งๆเป็นคันนาโล่งๆเนี่ยหญ้ามันก็จะขึ้นก็คือเหมือนปลูกเป็นการกันวัชพืชไม่ให้ขึ้นในบนคันนาเราอะนะคะแล้วก็ช่วยในการชะล้างเวลาฝนตกไม่ให้ดิน มันชะล้างไป
พื้นที่นากว่า 30 ไร่ รายล้อมไปด้วยดอกคุณนายตื่นสายตามคันนา ใช้เพียงเพื่อความสวยงาม แต่นี่เป็นกลวิธีการล่อแมลงออกจากท้องนา เพื่อให้ข้าวเจริญงอกงาม ไร้แมลงก่อกวน ด้วยวิถีเกษตรอินทรีย์ นางทวิภาปานเจริญเจ้าของนาแปลงนี้เล่าว่า นอกจากปลูกดอกคุณนายตื่นสายหลากหลายสีสันตามคันนาแล้ว ยังปลูกต้นยี่โถรอบๆคันนาอีกด้วย ซึ่งดอกยี่โถสามารถนำมาใช้ปราบศัตรูพืชแทนสารเคมี ส่วนผลผลิตที่ได้นำไปจำหน่ายแก่สหกรณ์ชุมชน และที่โครงการ 3,000 โมเดล หลังปรับเปลี่ยนมาใช้เกษตรอินทรีย์ เกษตรกรคนนี้เล่าว่า การทำนาของเขาไม่ได้อยู่ที่ปริมาณของผลผลิต แต่อยู่ที่ความสุขของเกษตรกร
ก็ ตั้งแต่มาทำเกษตรอินทรีย์ก็รู้สึกว่ามีความสุข ที่เราผลิตอาหารที่ปลอดภัยให้กับผู้บริโภคแล้วก็เราก็บริโภคเองด้วยแล้วก็ ในเรื่องของข้อดีของการทำเกษตรอินทรีย์ก็คือมันช่วยลดต้นทุนนะคะอย่าง เวลาที่เราจะพ่นสมุนไพรหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้อย่างยี่โถที่ปลูกไว้เนี่ย ก็ใช้ในเรื่องของไล่หนู นำไปหมัก กับสมุนไพรที่เราใช้ไล่แมลงค่ะอย่างบอระเพ็ดเราก็จะใช้บอระเพ็ดหมักกับยี่โถนะคะแล้วก็ฉีดพ่นไปในนาก็จะช่วยไล่หนูไล่หนอนบอระเพ็ดก็จะช่วยในเรื่องของหนอนแมลงค่ะ วิธีการใช้วิธีการหมักก็คือใช้บอระเพ็ด1กิโลกับน้ำ10ลิตรหมักทุบๆแล้วก็หมักแช่ไว้1คืนวันรุ่งขึ้นก็เอามาฉีดพ่นได้เลยค่ะ
เดิมก็ทำเคมีมานานมากแล้วนะทีนี้ ไปอยู่กับกลุ่มเขาเนี่ยกลุ่มของพี่ประหยัดนะก็เข้าไป อบรมมาอะไรอบรมพวกสมุนไพรพวกเนี้ย
หลังเริ่มต้นทำสวนฝรั่งมาแล้ว 4 ปี นางชูศรีจรดลเกษตรกรคนนี้บอกว่าได้ผลผลิตเป็นที่พอใจ เพราะผลไม้อินทรีย์เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน จนบางครั้งผลผลิตออกมาไม่ทันต่อความต้องการ แม้การทำเกษตรอินทรีย์อาจจะไม่ยาก แต่ก็ไม่ได้ง่ายนัก เพียงแต่ต้องใช้ความอดทนในการดูแล ขณะนี้ได้ใช้น้ำหมักสมุนไพร ปุ๋ยคอก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรวมถึงใช้น้ำว่านหญ้างวงช้าง เพื่อป้องกันแมลงวันทองเพียงเดือนละครั้งเท่านั้น แต่ปัญหาขณะนี้คือตลาดรองรับผลผลิตของกลุ่มในช่วงปรับเปลี่ยนของเพื่อนเกษตรกรคนอื่น ก่อนที่จะได้การรับรองจากไอฟม
ก็อยากให้รัฐบาลช่วยมาดูเรามั่งว่า เราทำอย่างเงี้ย คือทำอินทรีย์แล้วเนี่ยอยากให้รัฐบาลช่วยหาตลาดเพิ่มให้เราอีกเผื่อสมาชิกเข้ามาเยอะๆใช่ไหมเพราะปกติถ้าสมาชิกเยอะๆเนี่ยระยะปรับเปลี่ยนเนี่ยจะไม่มีคนซื้อเขาจนฝ่าเราเขาจะตรวจว่าปลอดภัยแล้วเราถึง จะได้เข้าไปขายกับกลุ่มเนี่ย มันมีระยะปีกับ8 เดือน เพราะคนใหม่มาเขาต้องรอไปกับเราไม่ได้เราก็อยากให้เขาช่วยหาตลาดตรงนี้ให้สมาชิกใหม่ๆค่ะ
การทำเกษตรอินทรีย์บ้านหัวอ่าวที่เข้าร่วมโครงการสามพรานโมเดล ได้ดำเนินการตามแนวทางมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ขั้นพื้นฐานของสหพันธ์เกษตรอินทรีย์นานาชาติ หรือไอฟมจากเดิมที่เกษตรกรในพื้นที่ใช้สารเคมีเป็นอันดับต้นๆของประเทศ และพื้นที่บางส่วนได้ปรับเปลี่ยนและพร้อมเป็นต้นแบบให้ศึกษา อย่างศูนย์การเรียนรู้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบบ้านหัวอ่าวที่มีฐานการเรียนรู้มากมายสำหรับการทำเกษตรอินทรีย์อย่างการสาธิตทำน้ำฮอร์โมนไข่
ฮอร์โมนไข่เนี่ยวิธีทำของเราก็คือใช้ไข่ไก่นะคะหมัก ใช้ไข่ไก่5กิโลกากน้ำตาล5กิโลยาคู1ขวดโยเกิร์ต1กระปุกนะคะน้ำมะพร้าว10ลิตรนะคะเราก็เอาไข่เนี่ยมาใส่มูลิเน็กปั่นนะคะเอาทั้งเนื้อทั้งเปลือกเลยแล้วก็เอาใส่ถังหมักไว้ประมาณ15วันส่วนเวลาเรานำไปใช้เนี่ยเราจะใช้ประมาณ 30-50 ซีซีนะคะ ผสมน้ำอีก1ปี๊บก็คือ20ลิตรนะคะแล้วก็ฉีดพ่นในเรื่องการเปิดตาดอก ก็พอเราทำเคมีนานๆเนี่ยต้นทุนสูงไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยเริ่มเป็นหนี้เป็นสินนะคะเริ่มต้องเอาโฉนดไปจำนำกับธกส.นะคะเพื่อเอามาลงทุนในการเกษตรแล้วก็ พอหลายๆปีเนี่ยเราก็มาคิดกันว่าเอ้ยถ้าเราไม่หยุดใช้สารเคมีเรายังทำอย่างนี้เรื่อยไปเนี่ยต่อไปลูกหลานก็จะไม่เหลือที่ทำกินแต่ก่อนที่เราจะมาถึงตรงเนี้ยเราต้องใช้ความอดทนนะคะเราต้อง ทดลองกันมาหลายปีก็คือจากวันที่เราเริ่มทดลองเริ่มปรับเปลี่ยนเนี่ยมาถึงวันนี้เราใช้เวลานานถึง12ปีนะคะถึงจะมาถึงจุดนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าคนที่อยากจะปรับเปลี่ยนเข้ามาตรงนี้ ในเมื่อการตลาดมันรออยู่แล้วเพียงแต่ว่า เราต้องการผู้ที่ประสานเรื่องตลาดเข้ามาว่าถ้าหยุดใช้สารเคมี3 เดือนแล้วเนี่ยสามารถมีตลาดมารองรับให้เรานะคะก็จะมีคนผลิตเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วที่เราภูมิใจอ่ะเราไม่ได้ภูมิใจว่าเรามีเงินเยอะขึ้นแต่สิ่งที่เราภูมิใจก็คือสุขภาพเราดีขึ้น เราได้บุญเราคิดว่าตัวเองเนี่ยทำแล้วมีความสุขที่ได้ช่วยคนอื่นไม่ให้ต้องไปกินสารเคมีนะคะบางครั้งตอนที่เราทำเคมีเนี่ยเวลาเราพ่นสารเคมีตอนเช้าตอนบ่ายเขาก็จะให้เราเก็บเอาไปขายซึ่งเราเป็นเจ้าของสวนทำเองเนี่ยบางครั้งเรายังไม่กล้ากินนะคะเรายังต้องรอให้มันผ่านไปหลายๆวันนะคะแต่เราเก็บไปให้คนที่ปลายทางซึ่งเป็นผู้บริโภคเนี่ย บริโภคแล้วเขาก็สะสมสารพิษไว้ในร่างกายซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราไปฆ่าเขาตายทั้งเป็น
ทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์สมาชิกกลุ่มเกษตรกรอินทรีย์กลุ่มนี้จะรวมตัวกันทำปุ๋ยเพื่อจำหน่ายที่สหกรณ์อย่างเช่นปุ๋ยจากไส้เดือนดิน ปุ๋ยชีวภาพ และด้วยการร่วมกันลงมือลงแรงในการผลิตปุ๋ยใช้เองในกลุ่มทำให้ต้นทุนในการผลิตลดลงด้วย ผลผลิตของกลุ่มนอกจากนำไปจำหน่ายที่ตลาดแล้ว ภาคเอกชนถือเป็นกำลังสนับสนุนสำคัญตามโครงการ 3,000 โมเดล ยังได้สนับสนุนด้านการตลาดให้ท้องถิ่นอีกด้วย
กลุ่มเกษตรอินทรีย์ที่นี่นะคะได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำเกษตรมานานกว่า 12 ปีแล้วค่ะ ซึ่งพบว่าสามารถช่วยลดต้นทุนการผลิตได้ถึง70%ทีเดียว ทั้งนี้ในเรื่องของการตลาดนะคะ ได้ร่วมมือกับโครงการสวนสัมพันธ์ในการจัดจำหน่ายสินค้าที่โมเดิร์นเทรดแล้วก็ตลาดสุขใจในราคาที่เป็นธรรมค่ะ
ตลาดสุขใจเป็นหนึ่งในเครื่องมือในโครงการ 3,000 โมเดล ที่รองรับผลผลิตของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งเกิดจากการรวมกลุ่มสร้างความเข้มแข็งในการจัดการด้านการตลาด ระหว่างชุมชนและภาคเอกชน เป็นอีกช่องทางในการจัดจำหน่ายผลผลิตตามฤดูกาล โดยเปิดขายในทุกวันเสาร์และอาทิตย์
สัมพันธ์โมเดลจริงๆเราเป็นโมเดลที่ เน้นเรื่องของการส่งเสริมให้เกษตรกร ทำเกษตร ที่ยั่งยืน เน้นเกษตรผลิตเป็นเกษตรอินทรีย์แบบยั่งยืนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะครับก็คือ แล้วก็เราจะไม่ส่งเสริมให้เกษตรกรทำรายเดี่ยว เราจะส่งเสริมเกษตรกรให้เกิดการรวมกลุ่มเกิดการรวมกลุ่มนี้มันมีผลพวงก็คือเกษตรกรสามารถที่จะวางแผนร่วมกันได้แล้วก็มีผลผลิตอย่างต่อเนื่อง เกษตรกรไม่ใช่ว่าจะขายแค่แหล่งเดียวถ้าเกิดว่าลูกค้าหรือห้างร้านที่รู้จักเชื่อมั่นในคุณภาพของเกษตรกรรายนั้นน่ะ เขาก็ต้องรับผลผลิตอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วทีนี้ถ้าเกิดเกษตรกรผลิตรายเดียวสินค้าไม่เพียงพอให้กับผู้บริโภคแน่นอนดังนั้นเนี่ยเราจึงส่งเสริมให้เกิดกระบวนการรวมกลุ่มแล้วก็การรวมกลุ่มเนี่ยมันจะได้การเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
และอย่างกลุ่มเกษตรกรที่เขาอยู่ระหว่างการปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะเข้าสู่การเป็นเกษตรอินทรีย์เต็มตัว 100% ตรงนี้เรามีการสนับสนุนเขายังไงได้บ้างคะ
จริงๆ
หรือว่าคนที่เขาอยากจะเข้าร่วมเนี่ยเขาต้องทำยังไง
โครงการสัมพันธ์โมเดลเราจะ มีเราเรียกว่าการรับรองแบบมีส่วนร่วมหรือ PGS นะครับการรับรองแบบมีส่วนร่วมหรือ PGS เนี่ยมันก็จะอยู่ภายใต้ข้อกำหนดมาตรฐานที่เขาคิดกันเองในกลุ่มที่เราบอกว่าเกิดจากการรวมกลุ่มโดยข้อกำหนดต่างๆเหล่านี้มันก็จะสอดคล้องกับข้อกำหนดมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ไอโฟมหรือมาตรฐานเกษตรอินทรีย์คือเราขมวดเอาข้อกำหนดต่างๆเนี่ยให้มันมาสอดคล้องกับระบบ PGS การรับรองแบบมีส่วนร่วมของเกษตรกรเพื่อเป็นพื้นฐานให้เกษตรกร ก้าวไปสู่ระดับการขอรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ไอโฟมได้
ปัจจุบันการกำหนดราคาสินค้าการเกษตรทั่วไปส่วนใหญ่จะอยู่ที่พ่อค้าคนกลาง เป็นเหตุให้ในบางครั้งเกษตรกรต้องประสบปัญหาความคุ้มค่ากับต้นทุน โดยเฉพาะเมื่อต้องเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากกับปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลง แต่สำหรับเกษตรอินทรีย์เกษตรกรสามารถกำหนดราคาขายได้เอง เนื่องจากคุณภาพและความปลอดภัยของพืชผักผลไม้อินทรีย์ที่เป็นที่ต้องการของตลาดคนรักสุขภาพ โดยเป้าหมายของเกษตรกร